ผมได้รับคัดเลือกและให้ดูแลกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆกล่องหนึ่งที่หน้าตาของมันดูเหมือนกล่องควบคุมอะไรบางอย่างและสิ่งที่ผมถูกกำชับไว้ด้วยนั้นก็คือ ไม่ว่าผมจะทำอะไรหรือไปไหนก็จะต้องเอากล่องนี้ไปด้วยและไม่ว่าใครจะยศใหญ่แค่ไหนมาถามว่าเจ้ากล่องนี้ใช้การยังไงห้ามตอบเขาเด็ดขาดและถ้าหากว่าตัวเองเริ่มรู้สึกว่าจะไม่สามารถรักษากล่องใบนี้ได้ให้ทำลายทิ้งทันทีและสุดท้ายหากน้ำเข้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ ให้โยนทิ้งให้ห่างตัวทันทีก่อนที่ระเบิดที่อยู่ภายในนั้นจะทำงาน เอาละครับสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าของ P Trick ในครั้งนี้นะครับ และคราวนี้เราก็อยู่ในเรื่องราวของเรือ Fi Guard Ship กับจรวดแสงแดงที่เลี้ยวได้ ซึ่งเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงนั้นเชิญรับฟังกันเลยครับ และในช่วงเวลาก่อนที่สงครามรวมประเทศจะเริ่มต้นขึ้นทางฝั่งแรงคิงได้มีการต่อเรือที่ใช้ในการช่วยยิงสนับสนุนภาคพื้น และได้วิจัยอาวุธต่างๆนานามากมายเกี่ยวกับกองเรืออยู่นั้นก็ได้มีอาวุธชนิดหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจของบรรดาผู้บัญชาการกองเรือในช่วงนั้นนั่นก็คือจรวด ซึ่งเป็นจรวดขนาดยาวที่สามารถทำลายที่มั่นหรือบังเกอร์ได้ดีและมีรัศมีการทำลายที่ค่อนข้างน่าสนใจซึ่งใน Fi Guard class นั้นรุ่นแรกๆแทบจะเป็นการยิงจรวดแบบ projectile ที่มีการคำนวณตำแหน่งและจุดตกอย่างเรียบร้อย แต่ทว่า pain point ของจรวดขนาดใหญ่ของที่แรงจริงใช้นั้นก็คือการจะยิงเข้าเป้าให้ได้อย่างแม่นยำด้วยการคำนวณ projectile จะทำได้ดีกว่าถ้าจรวดนั้นถูกยิงขึ้นจากพื้นที่ไม่มีการสั่นหรือโคลงเคงเหมือนคลื่นบนน้ำทะเลแต่ทว่าจรวดกว่าจะตั้งค่าและยิงจากพื้นได้นั้นใช้เวลาค่อนข้างนานทำให้สามารถตกเป็นเป้าลูกปืนได้ง่ายส่วนไอเดียที่ว่ายิงจากเรือไปนั้นจริงอยู่ที่ว่ายิงแล้วสามารถถอนตัวได้อย่างรวดเร็วแต่ความแม่นยำของมันค่อนข้างต่ำเลยทำให้ระยะวางผลของจรวดนั้นไปได้ไม่ไกลมากนักแต่ถึงกระนั้นจรวดชนิดนี้ก็ถูกอนุมัติให้ติดตั้งบนเรือก็เพราะว่าอย่างน้อยถึงแม้ว่าจะยิงได้ไม่แม่นยำก็จริงแต่การยิงแล้วหนีได้ดูมีประโยชน์มากกว่าจนกระทั่งไฟสงครามแห่งเทนาคัตได้เริ่มต้นขึ้นจรวดของเรือ Fi Guard Ship ถึงแม้ว่ายังอยู่ในขั้นทดลองอยู่แต่ก็ต้องใช้ในแนวหน้าโดยทันที เพื่อคอยยับยั้งและสนับสนุนการต่อสู้บริเวณริมชายฝั่งทะเลแต่หลังจากที่ได้เริ่มใช้จรวดในสนามรบจริงการปรับแต่งพัฒนาและแก้ไขกับจรวดลูกนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเพื่อเสริมทั้งความแม่นยำและความเสถียรของจรวด แต่ถึงกระนั้น pain point ของจรวดรุ่นนี้ก็ยังคงอยู่ ซึ่งถ้าว่าถ้าห่างออกจากชายฝั่งไป ก็แทบจะยิงอะไรไม่ค่อยโดนเลยหลังจากนั้น กองทัพของทางฝั่งแลนคิงและเวเทอร์ได้ผนึกกำลังกันช่วยในการต่อสู้และสามารถยึดเครือเมืองเซนซูโรได้ซึ่งในระหว่างนั้น ไอเดียของการใช้จรวดรุ่นใหม่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นด้วยการติดตั้งไจโรสโคปเพื่อให้จรวดบินได้ตรงและไม่โคลงเคงไปมาจากนั้นก็ทาหัวจรวดด้วยสีแดงเพื่อให้เห็นได้อย่างเด่นชัด และเสริมด้วยการติดตั้งไฟกระพริบบริเวณหัวจรวดและท้ายจรวดเพื่อให้เครื่องบินสเกลสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนและแน่นอนอย่างสุดท้ายนั้นก็คือ อุปกรณ์ควบคุมที่เป็นหัวใจหลักสำคัญในการควบคุมจรวดลูกนั้น ซึ่งนั่นก็คือกล่องใบเล็กๆที่จะคอยรับส่งสัญญาณ ระหว่างจรวดกับสเกลหน้า ซึ่งตัวสเกลหน้านั้นสามารถบังคับจรวดให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ในการช่วยเพิ่มความแม่นยำของจรวด และเมื่อจรวดเดินทางถึงเป้าหมาย ก็สามารถออกคำสั่งให้จรวดนั้นกดหัวลงดิ่งลงได้ทันที หรือว่าง่ายๆก็คือ ทางแลนคิงได้พัฒนาจรวดบังคับวิทยุ โดยให้เครื่องบินสเกลเป็นคนชี้เป้า และบังคับจรวดให้ลงไปยังเป้าหมายอย่างแม่นยำ และแล้ว pain point ของจรวดก็ได้ถูกแก้ไข แต่ก็แลกมากับภาระอันหนักอึ้งของสเกลหน้าที่ต้องเก็บอุปกรณ์ชิ้นนั้นเอาไว้กับตัว และห้ามแพร่พรายความลับนี้ให้กับใครทั้งนั้น แม้แต่ทหารพวกเดียวกันเองก็ตาม และแล้วช่วงเวลาเปิดตัวของจรวดรุ่นนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งนั่นอยู่ในช่วงจังหวะของการเปิดฉากการโจมตีครั้งใหญ่ของอาณาจักรเวเทอร์และแลนคิง เพื่อขับไล่เหล่าทหารโรเจอร์ออกไป ซึ่งทางฝั่งโรเจอร์เองก็รู้ตัวและทำการตั้งรับกันเป็นอย่างดี แต่สิ่งที่ทางฝั่งโรเจอร์รู้สึกประหลาดใจที่สุดนั้นก็คือจรวดหัวสีแดงที่ยิงมาจากทางฝั่งแลนคิง โดยเฉพาะจรวดที่ยิงมาจากฝั่งทะเล จรวดพวกนั้นจะสามารถโค้งหาเป้าหมายได้ และสามารถทำลายที่มั่น ขบวนรถ หรือเส้นทางส่งกำลังบำรุงได้อย่างแม่นยำ ทำให้ทหารฝั่งโรเจอร์นั้นรู้สึกหวาดกลัวและขนานนามถึงจรวดแสงแดงที่สามารถเลี้ยวหาเป้าหมายได้ ซึ่งถ้าเห็นมันละก็ให้รีบหนีออกห่างและอยู่ให้ห่างจากรถหรือที่มั่น ก็เพราะว่าจรวดนั้นจะโค้งเข้าหาอย่างมีเวทมนต์ และด้วยเหตุนี้จึงทำให้การบุกของทางฝั่งแลนคิงและเวเทอร์นั้นบรรลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งทางฝั่งโรเจอร์นั้นก็พยายามที่จะหาคำตอบว่าไอ้จรวดหัวสีแดงที่มีแสงสีแดงกระพริบกระพริบนั่นเนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงโค้งหาเป้าหมายได้ ซึ่งถึงแม้ว่าทางฝั่งโรเจอร์นั้นจะยังคงหาคำตอบไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางฝั่งโรเจอร์จับสังเกตได้อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ในทุกๆครั้งที่จรวดแสงแดงถูกใช้งาน มักจะเป็นวันที่ฟ้าเปิดและไม่ค่อยมีเมฆหมอกมากนัก บวกกับเครื่องบินสเกลลำหนึ่งของทางฝั่งแลนคิงที่เป็นเครื่องสเกลประเภทซีเพลน จะบินวนๆอยู่แถวนั้นก่อนที่จะมีจรวดแสงแดงโผล่ออกมา ซึ่งถึงแม้ว่าทางฝั่งโรเจอร์จะไม่รู้อะไรมากนัก แต่อย่างน้อยเครื่องบินที่มีนักบินเป็นคนเก็บอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งสัญญาณบังคับจรวด ก็ได้ตกเป็นเป้าของทางฝั่งโรเจอร์ ซึ่งในทุกๆครั้งที่ซีเพลนลำนั้นออกไปปฏิบัติการ เครื่องขับไล่ของทางฝั่งโรเจอร์นั้นก็แทบจะบินขึ้นออกไปทันที โดยหวังว่าจะสอยเครื่องบินสเกลลำนั้นให้ร่วงเพื่อจะหาคำตอบเกี่ยวกับจรวดแสงแดงนั้นให้ได้ แต่มันก็ไม่ง่ายซะทีเดียว ก็เพราะว่าเครื่องสเกลลำนั้นจะบินใกล้บริเวณแนวหน้า และถ้าหากว่ารู้ตัวว่าถูกขับไล่ ก็แทบจะบินกลับเข้าไปยังแนวหน้าของฝั่งฝั่งตัวเองทันที และบินเข้าหาตำแหน่งที่มีปืนต่อต้านอากาศยานอยู่ ทำให้เครื่องบินขับไล่ที่กำลังไล่ตามอยู่ต้องหักลำหนี ไม่ก็ถูกสอยร่วงบ้างในบางครั้ง แต่ผลลัพธ์จากการส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นไปไล่เครื่องสเกลลำนั้น ทำให้จรวดแสงแดงที่ยิงมาทีหลังนั้น มีอัตราการพลาดเป้าสูงขึ้น และมันทำให้ทางฝั่งโรเจอร์นั้นมั่นใจมากขึ้นว่า เครื่องบินสเกลลำนั้นจะต้องเก็บงำความลับอะไรบางอย่างไว้แน่ จนกระทั่งวันหนึ่ง โชคก็เข้าข้างทางฝั่งโรเจอร์ ก็เพราะว่าได้มีเครื่องขับไล่ลำหนึ่งสามารถยิงโจมตีใส่เครื่องสเกล seaplane ของทางฝั่งแลนคิงได้ และทำให้เครื่องยนต์เสียหายหนัก จนจำเป็นจะต้องลงจอดฉุกเฉิน ลงไปยังพื้นที่ในเขตของทางฝั่งโรเจอร์ และทำให้นักบินทั้งหมดถูกจับเป็นเชลย ซึ่งทางพลชี้เป้าของเครื่องบินลำนั้นก็ได้รู้ดีว่า ถ้าถูกจับเป็นเชลยแล้วก็ให้รีบโยนเครื่องนี้ลงน้ำทันที ซึ่งแน่นอนว่า seaplane ลำนี้ลงจอดฉุกเฉินบริเวณแม่น้ำ ทางพลชี้เป้าจึงเปิดหน้าต่างของเครื่องบินแล้วโยนเครื่องนั้นลงน้ำไป และหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดถูกจับเป็นเชลย คนที่เป็นคนชี้เป้าก็ได้แค่ปิดปากเงียบ และบอกเพียงว่างานของตัวเองเป็นเพียงแค่การสเกล ส่วนการตรวจสอบและตรวจยึดเครื่องบินลำนั้น ก็แทบจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับจรวดแสงแดงนั่นเลย เพราะว่าภายในเครื่องบินนั้นไม่มีอะไรที่จะเป็นอุปกรณ์ที่บ่งบอกถึง การควบคุมจรวดแสงแดงนั้นได้ ส่วนกล่องควบคุมจรวดแสงแดงที่โยนลงน้ำไปแล้วนั้น ระเบิดภายในนั้นก็ได้ทำงานทันที และทำให้อุปกรณ์ภายในแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ต่อให้ทางฝั่งโรเจอร์งมกล่องนั้นขึ้นมาได้ ก็ไม่ต่างอะไรจากการงมกล่องเหล็กที่โดนระเบิดภายใน ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆต่างๆนานาก็ได้หลุดกระจายออกมา และยากต่อการงมในน้ำมาก ซึ่งสิ่งที่ทางฝั่งโรเจอร์รู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นนั้นนั่นก็คือ มันเหมือนอุปกรณ์ที่จะคล้ายๆกับวิทยุสื่อสาร กับปุ่มกดแปลกๆอีกหลายปุ่มที่ไม่รู้ว่าทำงานยังไง แต่อย่างน้อยอุปกรณ์ชิ้นนั้นก็ทำให้ทางฝั่งโรเจอร์รู้ว่าเครื่องบินสเกลเจ้าปัญหาลำนี้ มีวิทยุอยู่สองเครื่อง ซึ่งเครื่องหนึ่งที่ติดอยู่บนเครื่องบินนั้นก็เป็นวิทยุสื่อสารทั่วไป แต่ส่วนอีกเครื่องนั้นที่เป็นความลับอยู่ คงเป็นวิทยุที่จะคุยกับจรวดอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้ทุกครั้งที่ทางฝั่งโรเจอร์ เห็นจรวดแสงแดงอยู่บนขอบฟ้า จึงจะทำการเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณ ทำให้เครื่องบินชี้เป้าลำนั้นไม่สามารถสื่อสารกับจรวดได้ ซึ่งนั่นก็ส่งผลทำให้จรวดแสงแดงนั้น มีอัตราการพลาดเป้าสูงขึ้น แต่ถึงกระนั้นทางฝั่งแลงคิงเองก็มีการยิงจรวดที่เป็น decoy ที่เป็นจรวดแสงแดงเหมือนกัน แต่ก็เป็นเพียงการยิงแบบ projectile เพื่อหลอกให้ทางฝั่งโรเจอร์นั้นปล่อยเครื่องรบกวนสัญญาณ ก็เพราะว่าผลของการรบกวนสัญญาณนั้น จะทำให้ฝั่งโรเจอร์เองก็ไม่สามารถใช้วิทยุสื่อสารได้เช่นกัน แต่เนื่องจากทางฝั่งโรเจอร์เองนั้น ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้จรวดแสงแดงที่ยิงจากเรือเนี่ย ถ้ายังไม่ยิงหน้าตามันจะเป็นยังไง และภารกิจไล่ล่ากันกลางทะเลก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งแผนของทางฝั่งโรเจอร์นั้นก็คือ การเอาเรือ พี ที Boat ที่เป็นเรือสปีดโบ๊ทความเร็วสูง มาดักซุ่มรอบริเวณชายฝั่ง และหวังจะยิงตอร์ปิโดเข้าไปหาเรือ Fi Guard Ship ลำนั้น ในจังหวะที่เรือลำนั้นพยายามขึ้นแนวหน้าและตีโค้งเพื่อยิงจรวด ซึ่งจากจุดดักนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน เรือของทางฝั่งแลนคิงได้เข้ามายังกับดัก และตีโค้งเพื่อที่ยิงจรวดแสงแดงไปยังเป้าหมาย และในจังหวะนั้นฝูง พี ที Boat ทางฝั่งโรเจอร์ก็ได้แล่นตัวออกมา และหวังว่าจะเอาตอร์ปิโดอัดใส่เรือ Fi Guard Ship ของทางฝั่งแลนคิง ซึ่งทางฝั่งแลนคิงเองเห็นสถานการณ์ดูไม่ค่อยดี จึงสั่งยกเลิกการยิงจรวดแสงแดงลูกที่สองและรีบถอนตัวออกไป และในจังหวะที่กำลังแล่นหนีอยู่นั้น ก็ได้มีตอร์ปิโดชุดหนึ่งจากฝั่ง พี ที Boat พุ่งเข้ามาหาเรือ Fi Guard Ship กัปตันเรือจึงสั่งหันท้ายเรืออย่างเต็มกำลัง และใช้คำสั่งให้ท้ายเรือปล่อยทุ่นดักตอร์ปิโด จึงทำให้ตอร์ปิโดส่วนหนึ่งถูกดักเอาไว้ได้ แต่ก็ไม่ใช่ชุดตอร์ปิโดทั้งหมดที่พุ่งเข้ามา ก็เพราะว่ายังมีตอร์ปิโดบางลูกพุ่งทะลุตะข่ายดักตอร์ปิโดได้ และกำลังพุ่งเข้ามาหาท้ายเรืออย่างจัง แต่โชคยังดีที่ตอร์ปิโดลูกที่เข้ามาปะทะท้ายเรือนั้นเกิดด้าน ก็เพราะว่าตอร์ปิโดที่ทะลุตะข่ายออกมานั้น ได้รับแรงกระแทกและเกิดความเสียหาย ซึ่งจริงๆมันควรจะระเบิดตั้งแต่ตอนอยู่ตรงตะข่ายนั้นแล้ว แต่ความเบาใจของกัปตันเรือยังไม่จบแค่นั้น ก็เพราะว่าฝูง พี ที Boat ชุดที่สองกำลังพุ่งเข้ามา และจะยิงตอร์ปิโดใส่ จึงทำให้กัปตันเรือพยายามแล่นหนีไปอีกทาง และขอความช่วยเหลือจากเรือลำอื่นที่อยู่ใกล้เคียง และในขณะที่ Fi Guard Ship ลำนี้กำลังแล่นหนีฝูงหมาป่าอยู่นั้น ก็ได้มีตอร์ปิโดลูกหนึ่งยิงเข้าโดนบริเวณหางเสือทำให้หางเสือของเรือ Fi Guard Ship ลำนี้เกิดการเสียหาย และแล่นวนเป็นวงกลม แต่ถึงแม้ว่า Fi Guard Ship ลำนี้กำลังเสียหาย มันก็ไม่ได้ไร้พิษสงเสียทีเดียว ก็เพราะว่าปืนใหญ่หลักของเรือลำนี้นั้น สามารถจม พี ที Boat ได้อย่างง่ายดายทำให้ พี ที Boat ลำที่เหลือ พยายามหาจังหวะที่จะเข้าไป และยิงตอร์ปิโดเพื่อจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม และทันใดนั้น ฝูงบินขับไล่ของทางฝั่งเวเทอร์ก็ได้มาถึง และได้ยิงขับไล่เรือ พี ที Boat ที่กำลังแล่นเข้าหาเรือ Fi Guard Ship ลำนั้น ก่อนที่เรือ cruiser ของทางฝั่งเวเทอร์จะมาถึง และช่วยลากเรือ Fi Guard Ship ออกจากพื้นที่ ได้ทันเวลาก่อนที่เรือทางฝั่งของโรเจอร์นั้นจะเข้ามาจัดการ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น มาตรการการเฝ้าระวังของเรือ Fi Guard Ship ก็เริ่มคุ้มกันมากขึ้น และภารกิจที่จะเสี่ยงเจอ พี ที Boat จะต้องคอยมีเรือที่คอยช่วยสนับสนุนอยู่ใกล้ๆด้วย แต่ถึงกระนั้น เรื่องราวของจรวดแสงแดงกับเครื่องบินชี้เป้าเนี่ย ทางฝั่งโรเจอร์เองก็เริ่มรู้แล้วว่าจรวดเหล่านั้นจะต้องเป็นจรวดบังคับวิทยุอย่างแน่นอน และมาตรการการป้องกันก็เริ่มสูงขึ้น จนกระทั่งจรวดแสงแดงของแลนคิงนั้น แทบไม่ส่งผลอะไรมากมายในสนามรบมากนัก แต่ถึงกระนั้นสถานการณ์ของแนวหน้าของทางฝั่งโรเจอร์นั้นก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก ก็เพราะว่าทางแลนคิงนั้นได้มีรถถังเอนฟิลด์ที่มีศักยภาพในการยิงระยะไกล และเหมาะสำหรับการต่อสู้ในที่โล่ง คอยประจำการอยู่แนวหน้าและทางฝั่งโรเจอร์นั้นก็แทบจะสู้อะไรมันไม่ได้เลย จนกระทั่งทางฝั่งโรเจอร์นั้นได้ใช้รถถังไอรอนไนท์ในการผลักดันการต่อสู้ แต่ในช่วงเวลาที่สมรรถนะของจรวดแสงแดงเริ่ม drop ลงนั้น ทั้งฝั่งแลนคิงและเวเทอร์นั้นก็ได้พยายามที่จะวิจัยจรวดรูปแบบใหม่ ที่มีการรับสัญญาณที่ค่อนข้างซับซ้อนมากขึ้น รวมถึงตัวส่งสัญญาณ ก็เริ่มเป็นแบบที่ติดถาวรกับเครื่องบิน และมีการปล่อยคลื่นที่ชัดเจน รวมถึงตัวเครื่องบินเองก็ได้มีการทำความเร็วได้มากขึ้น เพื่อใช้ในการบินเข้าและบินออกในระยะพื้นที่แนวหน้า แต่เนื่องด้วยปัญหาของจรวดแสงแดงรูปแบบใหม่นั้น มีการสื่อสารในลักษณะของการเข้ารหัส และจรวดนั้นค่อนข้างมีการตอบสนองที่ช้าลง ทำให้ราคาจรวดต่อลูกมีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นจรวดแสงแดงรุ่นใหม่ถ้าจะใช้จริงนั้น เป้าหมายจะต้องมีความสำคัญอย่างมาก ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่ทางฝั่งแลนคิงเคยเล็งเป้าที่จะยิงโจมตีนั้นก็คือรถถังไอรอนไนท์ ซึ่งถ้าจรวดแสงแดงยิงโดนเข้าอย่างจังล่ะก็ สามารถยับยั้งหรือทำลายรถถังไอรอนไนท์ได้ แต่ปัญหาของมันก็คือเครื่องบิน scout ที่จะต้องเล็งเป้าจรวดแสงแดงให้ตรงกับรถถังไอรอนไนท์ให้ได้นั้น จะต้องอยู่ใกล้มากพอที่เห็นความแตกต่างได้อย่างเด่นชัด แต่ต้องอยู่ห่างพอที่จะไม่โดนปืนของศัตรูสอยเอา แล้วไหนจะปัจจัยที่รถถังไอรอนไนท์ถ้ารู้ว่าจรวดแสงแดงกำลังพุ่งเข้ามาหาก็แค่ขับหนี เพียงเท่านี้พลชี้เป้าก็แทบจะยิงไม่โดนอยู่แล้ว เพราะว่าจรวดรุ่นใหม่นั้น มีการตอบสนองที่ค่อนข้างช้า ถ้าเป้าหมายเกิดเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาก็จะยิงไม่โดนทันที ซึ่งแน่นอนว่าจรวดแสงแดงที่ยิงออกไปนั้นก็ราคาค่อนข้างสูง ถ้ายิงไม่โดนเข้าแล้วก็ก็ถือว่าไม่คุ้มกันเลยทีเดียว จึงทำให้ในช่วงการมาถึงของรถถังไอรอนไนท์นั้น ทางฝั่งแลนคิงและเวเทอร์จึงไม่สามารถใช้จรวดแสงแดงในการยับยั้งมันได้ แต่หลังจากที่ทางฝั่งแลนคิงและเวเทอร์สามารถรับมือกับรถถังไอรอนไนท์ได้นั้น การผลักดันของการต่อสู้ก็เข้ามาถึงแนวเทือกเขาฮาริเฟ ซึ่งเป็นแนวเทือกเขาที่ทางฝั่งแลนคิงไม่เคยตีผ่านเข้าไปได้ ส่วนการรบทางแนวชายฝั่งนั้น ศักยภาพของเรือ Five Guard Ship และจรวดแสงแดงแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย ก็เพราะว่าทางแนวหน้าของทางฝั่งแลนคิงและเวเทอร์นั้นแทบจะติดกับภูเขา ส่วนช่องเขาที่พอผ่านไปได้ก็แทบจะอยู่ไกลเกินที่กองเรือจะสามารถ support ถึงได้ แต่ถ้าหากพูดถึงการยกพลขึ้นบกนั้นก็แทบเป็นไปได้ลำบาก ก็เพราะว่ากองเรือลำเพียงพลอาจจะต้องแล่นเรือไปไกลและตกเป็นเป้าลูกปืนได้ง่าย ทำให้แนวหน้าจะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ จนกว่าแนวป้องกันที่โซนาซากันดีจะถูกตีแตก แต่ถึงกระนั้นจรวดแสงแดงของทางกองเรือ ก็ได้ถูก port เป็นเวอร์ชั่นที่ยิงบนบก โดยใช้เครื่องบิน scout รุ่นเดิม แต่ไม่ใช่เป็นเวอร์ชั่น seaplane ในการ scout แนวหน้า ซึ่งสมรรถนะในการทำลายที่มั่นของมันนั้น ก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์มากในแนวหน้าเลยทีเดียว และหลังจากนั้นสงครามก็ลากยาวไปจนถึงช่วงจบสงคราม จรวดแสงแดงในเวอร์ชันท้ายๆนั้น แทบจะไม่ส่องไฟสีแดงออกมาข้างหน้าแล้ว ก็เพราะว่าทางแรงคิงได้เปลี่ยนจากระบบบังคับวิทยุ เป็นระบบบังคับสาย และเน้นไปการยิงต่อสู้ระหว่างเรือกับเรือ แต่ถึงกระนั้นเหล่าทหารก็เรียกกันติดปากว่าจรวดแสงแดง เพราะถึงแม้ว่าจรวดจะไม่ส่องไฟสีแดงแล้ว แต่หัวของจรวดยังคงเป็นสีแดงอยู่ จนกระทั่งสงครามลงประเทศของอาณาจักรเทนาคัตได้สิ้นสุดลง กองเรือ Fi Guard Ship กับจรวดแสงแดงนี้ ก็ถูกแทนที่ด้วยจรวดรุ่นที่ใหม่กว่า กับเรือที่ล้ำสมัยกว่า ก็ถือไปว่าสงครามภายในของอาณาจักรเทนาคัตจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่งานการป้องกันประเทศนั้นก็ยังคงมีประโยชน์ในช่วงที่โลกกำลังคุกรุ่นในสงครามเย็นอยู่ และเรือที่รุ่นใหม่กว่ากับเทคโนโลยีที่สูงชั้นกว่า ย่อมมาแทนที่เทคโนโลยีที่เก่ากว่าและสมรรถนะด้อยกว่าเสมอ แต่ถึงกระนั้นทางกองเรือแห่งเทนาคัตไม่ว่าจะได้จรวดประจำเรือที่จะเป็นรุ่นใหม่ขนาดไหนก็ตาม ก็จะยังคงทาหัวจรวดเป็นสีแดง และยังคงเรียกจรวดที่ยิงจากเรือว่าจรวดแสงแดงอยู่ เพราะถึงแม้ว่าจรวดแสงแดงรุ่นแรกๆนั้นจะตกรุ่นไปแล้ว แต่วีรกรรมและตำนานของมันยังคงเล่าขานกันอยู่ ตราบเท่าที่อาณาจักรเทนาคัต ยังคงมีเรือ ที่จะยิงจรวดหัวสีแดงนั่นอยู่